ครับผม everybody good morning everybody เอ่อเมฆฝนกำลังก่อตัวนะครับ พายุ depression นะครับ ล่าสุดที่อ่าในส่งไปสักครู่นี้นะครับกำลังก่อตัวมืดครึ้มเลยนะครับ วันนี้วันพระใหญ่นะครับอาสาฬหบูชาขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมทุกท่านนะครับ ที่จิตจิตมีจิตศรัทธาในการตื่นเช้าหุงข้าวใส่บกใส่บาตรนะครับ แล้วก็วันนี้ตอนเช้ากัปตันก็จะไปส่ง อ่า ยายแล้วก็ป้าอิ๋วไปทำบุญนะครับ นี่ก็ช่างก็เริ่ม จะฉาบเสร็จแล้วนะครับเหลืออีกไม่กี่จุดนะครับ แล้วก็งานฝ้าเริ่มเดินแล้วนะครับ ฝ้าห้องใหญ่นะครับพี่น้องครับ อย่างเงี้ยครับรถขับเราระมัดระวังนิดนึงนะครับ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับ อันนี้ก็ สัญญาณ ยานพาหนะหันดากให้กับคือคือคือพร้อมที่ออกบินนะฮะ ดอกไม้ก็กำลังจะออกนะครับพี่น้อง ทัศนวิสัยมองเห็นได้ไกลประมาณแปดร้อยเมตรนะครับท้องฟ้ามืดครึ้ม ชมชมสวนกันก่อนนะครับ กำลังจะออกนะครับลมแรงมากนะครับพี่น้องนี่คือจันผานะครับแต่ช่วงออกเดี๋ยวจะ เวลามันแตกยอดมันก็จะสวยงามเลยนะครับ มืดครึ้มเลยนะครับพี่น้อง อ๋อวันนี้มีจดหมายเราต้องหมั่นดูดูว่ามีจดหมายหรือเปล่านะครับพี่น้องเพราะว่าถ้าเจอฝนมันจะเปียกนะครับ โอเค เมฆนะครับลอยล้อลิ่วนะครับโอเคพร้อมที่จะไปส่งคุณยายแล้วก็ส่งไปอยู่นะครับ โอเคนะครับทุกท่านครับ